ทำไมเราถึงอยากเป็นนักมวยฮะ
ก็
มึงกลัวดอกพิกุลร่วงจากปากเลยเหรอ นักมวยที่ชื่นชอบอะมีใครบ้างไอดอลเราอะฮะ มีใคร เฮ้ย มึงก็บอกพ่อมึงก็ได้ อ่ะลองตั้งการ์ดดิ เออ หน้ามองคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้อยู่นี่ไม่ใช่อยู่นี่รู้ป่ะมองนี่ เออเอาเอา เอาไหล่ปิดคางไว้ ไหล่ปิดคาง ไหล่นี้ มึงมึงเอาไหล่นี้ปิดคางแล้วมึงจะไปไงเนี่ย นักมวยอยู่นี่ไหล่นี่ ไหล่นี้ปิดคาง ไหล่นี้ปิดคางไหล่นี้ไหล่นี้ เวลาต่อยต่อยไงเวลาต่อย อันนี้ขว้างเวลาต่อยตรงๆ ปังไปทั้งไหล่ ปัง แยบแยบแยบ ไหล่แยบดิแยบ เหมือนแย่ไข่มดแดงเลยแหละ อ่าเนี่ยก็สอบ แยบซ้าย นี่มันขวา ยกมือซ้าย ยกมือขวา โอเคกำหมัด เย็บขวา แม่ยังอยู่ใช่ไหม แม่อยู่ ขอตังค์แม่สักก้อนหนึ่งอะ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว หรือไม่ทำมาหากินอะไรที่อย่างหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้ ชอบไหม ชอบ ระหว่างขายก๋วยเตี๋ยวกับต่อยมวยแล้วตอนชอบอะไร
ต่อยมวย
ชอบต่อยมวย เตะดิ เออ เตะขวา ฉันไม่ไม่ไม่ว่าแกหรอก เป็นเพราะ ไม่สอน มีวิชามวยก็ไม่สอนลูก อันดับแรกเลย ออกวิ่ง นะ และต้องเรียกฉันว่าอะไร
หัวหน้า
เรียกหัวหน้าค่ายมาดูห่างเหินไป เรียกฉันว่า พ่อครูเข้าใจไหม
ครอบครัว
ตั้งใจฟังนะ ครอบครัว พ่อครู
ครอบครู
ไม่ใช่ครอบครู พ่อ
พ่อ
ครู
ครู
เออเรียกสองคำแล้วเรียกว่า
ครอบครู
นี่เรียกว่าพ่อครู
พ่อคร
เออ
ู
เออ ไป อ่ะนำมาวิ่งไป นี่ หายใจ